Morning morning ตื่นหรือยังเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ อีก 10 นาที6 โมงเช้าแล้ว จะ6 โมงเช้า ตื่นขึ้นมา วันนี้ จะมาทักเป็นภาษา สี่ภาษาหนึ่ง ภาษาเยอรมัน Guten Morgen zusammen ภาษาอังกฤษก็ Good morning everybody ภาษาไทยก็สวัสดีทุกทุกคนค่ะ นะคะ ภาษาลาวว่าจังใดคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาวันนี้เข้ามาเลยช่อง วีวีจะมาเสนอเมนูเช้าๆ สองสไตล์สองดีแท็กนะคะ ดีสไตล์ ชวนเพื่อนๆ ใครที่ไม่ บางคนก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายก็ต้องมารีดมาดีท็อกรีดไขมันด้วยวิตามินซีมะนาว ชามะนาว น้ำผึ้ง1ช้อนนะคะ อันนี้ อันที่หนึ่งง่ายมากค่ะ น้ำกดเอาน้ำอุ่นๆ แช่ชาไว้นะคะ ชาจาก BO น้ำผึ้งก็ BO BO ก็หมายถึงว่า ไร้สารมะนาวก็ BO เพราะว่าวีวีไม่ชาก็ BO กรีนเพราะว่าบ้านวีวีไม่ชอบทานที่มีสารพิษ อันนี้ไร้สารมะนาวออร์แกนิก ส้มที่สวนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างจะต้องเป็นออร์แกนิก มันถึงจะดีต่อสุขภาพเรานะคะ มาเลยชุดที่สองดีท็อกด้วยกาแฟดำบีบมะนาวลงไปนะคะ เปรี้ยวมากจะรีดมากรีดไขมันหน้าท้องแฟบมากก็2ชิ้นค่ะ ใส่2ชิ้นลงไปเลย อันนี้แล้วก็รีบเข้าห้องน้ำเลยนะคะ อันนี้ทั้งสองสูตรนี้ดีต่อสุขภาพ ชามะนาวสูตรนี้ก็ดีท็อกดี แล้วก็ได้สุขภาพ ชามะนาวน้ำผึ้งนะคะเพื่อนจำไว้ดีๆนะ น้ำอุ่นๆ แล้วก็สูตรที่สองสำหรับคนรักสุขภาพ สูตรที่สอง ดีท็อกรีด หน้าท้องด้วยกาแฟดำมะนาว นะคะ รีด ชานี้ นะคะอันนี้สูตรนี้สำหรับคน ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ รีด หน้าท้องรีดไขมันด้วย2สูตรนะคะ จำเอาไว้นะคะนี้ กาแฟดำนะคะ ไม่ต้องใส่ เนย ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ <laughs> ขอโทษรามนม ไม่ต้องใส่นมสด อันนี้คือสูตรรีดโดยตรง รีดหุ่นสวยๆงามๆ ใส่อะไรก็เชงกระเดะก็ต้อง สูตรที่2ก็คือ สูตรนี้ทำให้ วิตามินซีชา มะนาว แล้วก็น้ำผึ้งตามด้วยน้ำผึ้ง1ช้อนชานะคะ อันนี้ สูตรนี้ลิปลิ่งของ Vivi ชอบมากอันนี้ นะคะ ได้ทั้งวิตามินและดีต่อสุขภาพ มะนาวน้ำผึ้งนะคะ ชามะนาวน้ำผึ้ง นะคะ2สูตรนี้ เพื่อนๆสนใจชอบสูตรไหนก็ นำไปทำเลยนะคะ รีดหุ่นรีดไขมัน รีดหน้าท้องนะคะ ด้วยกาแฟดำมะนาว นะคะ ขอให้เพื่อนๆ รักสุขเพื่อนๆที่รักสุขภาพ รักสวยรักงาม นะคะ ก็ทำตามได้เลยค่ะ แชร์กันไปเลยนะคะ บาย Vivi ช่องไทยสวิสค่ะ กดเข้าไปเลยเพื่อน เมื่อคืนยังแซวอยู่ มี Vivi คนเดียวที่ไม่มียอดเจ้าปู่บอก <laughs> ไม่เป็นไรแต่ Vivi ชอบทำคลิปก็ตอบไปโดยตรง อันนี้คือด้วยใจเพราะว่า <laughs> ทำอยากเรียนรู้แต่ทำไม่เป็น เดี๋ยวพอไปเมืองไทยก็จะไปเรียนอันนี้อยู่ คนเดียวนะคะ อยู่สองคนตายาย ก็ทำ Vivi ก็ทำ ชอบทำคลิปสนุกสนานนะคะนำไปทำดูลดหุ่นด้วย วิตามินซี สูตรไหนชอบสูตรไหนก็เลือกไปเลยค่ะ ดื่มแล้วก็รีบเข้าห้องน้ำเลย แล้วก็ไปทำอย่างอื่น อันนี้สูตรรีบเร่ง